สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับ มัทธิวบทที่ 9 ข้อ 19 ถึงข้อ 38 นะครับพี่น้อง ก็ขอแบ่งปันในส่วนนี้ให้กับพี่น้องที่อ่านหนังสือไม่ออกนะครับ รับฟังกันเลยครับ มัทธิวบทที่ 9 ข้อ 19 พระเยซู ทรงลุกขึ้นไปกับ เขาเหล่าสาวก ก็ไปด้วย ขณะนั้นเองหญิงคนหนึ่ง ซึ่งตกเลือดเรื้อรังมา12 ปีแล้ว ได้เข้ามาข้างหลังพระองค์ และแตะชายฉลองพระองค์ ฉลองพระองค์ เราก็จะหายโรค พระเยซูทรงหันมาเห็นนาง จึงตรัสว่า ลูกสาวเอ๋ยจงชื่นใจเถิด ความเชื่อของเจ้า ทำให้เจ้าหายโรคแล้ว นางก็หายโรคตั้งแต่วินาทีนั้น เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในบ้านของนายธรรมศาลาแล้ว ทรงเห็นพวกเป่าปี่และผู้คนส่งเสียงอึกทึก พระองค์ก็ตรัสว่าไปเสียเถิด เด็กหญิงนั้นยังไม่ตาย เพียงแต่หลับอยู่ แต่พวกเขาพากันหัวเราะเยาะพระองค์ หลังจากผู้คนออกไปแล้ว พระองค์ทรงเข้าจับมือเด็กน้อย เด็กหญิงนั้นก็ลุกขึ้น ข่าวนี้จึงเลื่องลือไปทั่วแคว้น ขณะพระเยซูเสด็จจากที่นั่น มีชายตาบอดสองคนเดินตามพระองค์ มาพลางร้องว่า บุตรดาวิดเจ้าข้า เมตตาพวกข้าพระองค์ด้วยเถิด เมื่อทรงเข้าไปในบ้านแล้ว คนตาบอดทั้งสอง ก็มาหาพระองค์ พระเยซูตรัสถามเขาว่า ท่านเชื่อหรือว่าเราสามารถทำการนี้ได้ ทั้งสองทูลตอบว่าเชื่อพระเจ้าค่ะ พระองค์จึงทรงแตะตาของพวกเขาและตรัสว่า ให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด ทั้งสองก็กลับ มองเห็นได้ พระเยซูทรงกำชับเขาอย่างหนักแน่นว่า อย่าให้ใครรู้เรื่องนี้ แต่ เขาก็ออกไปป่าวประกาศข่าว เกี่ยวกับพระองค์ทั่วแคว้น ขณะที่พวกเขา กำลังจะพากันออกไป มีคนนำชายผู้หนึ่งซึ่งถูกผีสิง และพูด ไม่ได้ มาพบพระเยซู และเมื่อทรงขับผีออกแล้ว ชายที่เคยเป็นใบ้ ก็พูดได้ ประชาชนพากันประหลาดใจ และพูดว่า ไม่เคยพบเห็นอะไรเช่นนี้เลยในอิสราเอล แต่พวกฟาริสี พูดว่าเขาขับผีออกด้วยฤทธิ์ของนายผี พระเยซูเสด็จไปตามเมืองและหมู่บ้านต่างๆ ทรงเทศนา ในธรรมศาลา ประกาศข่าว ประเสริฐเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า และรักษาโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นประชาชน ก็ทรงสงสาร เพราะพวกเขาถูกรังควาน และไร้ที่พึ่งเหมือนลูกแกะขาดคนเลี้ยง แล้วพระองค์ก็ตรัสกับเหล่าสาวกว่า งานเก็บเกี่ยวมีมาก แต่คนงานมีน้อยนัก เพราะฉะนั้นจงทูลขอพระองค์ ผู้ทรงเป็นเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยว ให้ส่งคนงาน มายังทุ่งแห่งการเก็บเกี่ยว ของพระกบพระองค์ อาเมนครับ เป็นไงครับพี่น้อง พอจะเข้าใจบทพระคัมภีร์นะครับ ก็ ขอ จบบทพระคัมภีร์บทที่ 9 ข้อ 19 ถึง 38 นะครับ และติดตามชม มัทธิวบทที่ 10 ต่อไปนะครับ เพื่อแบ่งปันสำหรับพี่น้องทุกท่านที่อ่านหนังสือไม่ออกนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อติดตาม บทพระคัมภีร์ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ